สวัสดีครับชื่อหยังนี่ครับผม
สวัสดีจ้าชื่อนิดจ้าอยู่ดอนยานางจ้าอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬจ้า
ก่อนสิมารับประทานอาหารเสริมวียอนเซ่นี่เป็นโรคหยังมาก่อนบ่ครับ
เป็นไอ้ ปวดขาปวดแข้งเมื่อยบ่สำบายจ้ะบ่มีแฮงแล้วก็รู้สึกว่าหน้าตาบ่สดใสอะจ้ะรู้สึกว่า หน้าตา ดำคล้ำจ้ะแล้วก็รู้สึกว่า น้ำตนมันเป็นคันคายจั่งใดบ่รู้จ้ะ
แล้วผู้ใดเป็นคนแนะนำให้มากินครับ
แม่บุญโฮมจ้ะเพิ่นแนะนำไอ้อาหารเสริมของวียองเซ่จ้ะเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านดอนยานางตรงข้ามปั๊มน้ำมันน่ะจ้ะ เพิ่นแนะนำให้กินที่แรกก็บ่เชื่อเพิ่นดอกแต่เพิ่นบอกว่าให้กินลองเบิ่ง ให้แบ่งไปกินลองเบิ่งก็เลยแบ่งไปกินเบิ่งก็ที่แรกก็มีอาการเหมือนกับว่ามันตอบโต้อาการของเราอะจ้ะมันสิลอยแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าให้กินไปเรื่อยๆก็เลยลองกินไปเรื่อยๆเบิ่งอะจ้ะกินไปก็รู้สึกว่ามันก็เริ่มดีขึ้นอะจ้ะ จากที่ว่าหน้าตา มันดำคล้ำมันก็เริ่ม สดใสขึ้นแล้วก็ แขนขาก็เริ่มมีแฮงขึ้นนะจ๊ะแล้วก็ พูดไปทางไหนผู้ใดเขาก็ท้วงอะจ้ะว่าไอ้หน้าตาดีขึ้นแล้วก็ไอ้หน้าตาผิวพรรณดีขึ้นนะจ๊ะก็เลยอยากฝากอาหารเสริมของวียองเซ่นะจ๊ะไอ้ลอง มากินลองเบิ่งอะจ้ะผู้ใดที่เป็นโรคก็รีบมาหากิน ลองเบิ่งอะจ้ะมาติดต่อเพิ่นอยู่ไอ้บ้านดอนยานางตรงข้ามปั๊มน้ำมันนะจ๊ะของไอ้บริษัทอยู่สุขเด้อจ้ะไอ้ผู้ใด แข็งแรงก็ ลองเบิ่งผู้ใดบ่แข็งแรงหรือว่าเป็นโรคอยู่ก็ ฝากมาหาซื้อกินได้จ้ะ เพราะว่าไอ้มันดีอีหลีอะจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ